พระครูสันตจิตวรคุณเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก เจ้าวัดวัดสันตยารามเป็นประธานจุดเทียนหน้าโต๊ะเครื่องสังเวยบวงสรวง เปิดผ้าแดงเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณความสูงรวมฐาน ห้าจุดเก้าเก้า เมตร องค์สีแดง และพญาภูริศาสตร์บริวารของท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจและยักษ์ทั้งปวง พร้อมยังมีคณะนางรำร่วมรำถวายบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโดยมีคณะพราหมณ์ปู่โอม พันโทตวัชชัยเงินเงื่อนสุข คณะลูกศิษย์ปู่วิรูปักโขเป็นคณะผู้จัดสร้างถวาย มีชาวบ้านเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ระหว่างที่เจ้าวัดวัดสันตยารามขึ้นรถกระเช้าทำพิธีเบิกเนตรอยู่นั้น ก็เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติพระอาทิตย์ทรงกลดในระหว่างทำพิธีเบิกเนตรและท่านเจ้าอาวาสก็ได้ชี้นิ้วขึ้นไปบนฟ้าส่งสัญญาณให้กับผู้ร่วมพิธีรับทราบทำให้ผู้ร่วมพิธีต่างฮือฮาและหยิบโทรศัพท์มาบันทึกภาพเก็บไว้ จากนั้นก็มีการจุดประทัดจำนวนหนึ่งหมื่นนัด ผู้ร่วมพิธีต่างใจจดใจจ่อกับเลขหางประทัดแห่เข้าไปมุงดูเลขได้แก่เลขศูนย์หกแปดหนึ่งห้าต่างก็รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้ เนรมิตมงคลกิติการรายงาน ในการจัดงานประเพณีเทศกาลสงกรานต์และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่วัดโคกหม้ออำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งภายในงานมีนายอัมพรพิจิตรนวรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อเป็นประธาน บรรยากาศภายในงานมีผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีความเชื่อเรื่องผีนางกวักที่มีการสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องราวที่ผูกพันกับชีวิตคนลาวครั่ง ซึ่งจะมีการเชิญวิญญาณมาเข้าสิง จากนั้นจะมีการสอบถามเรื่องที่ตนอยากรู้ อุปกรณ์การเล่นต้องเป็นของแม่ม่าย ส่วนคนเชิญผีวิญญาณมาสิงก็ต้องเป็นผู้สูงอายุ โดยระหว่างเชิญวิญญาณจะร้องเพลงเซิงพร้อมปรบมือให้เข้ากับจังหวะ และต้องร้องวนไปวนมาจนกว่าวิญญาณจะเข้าสิงนางกวัก ซึ่งจะสังเกตอาการของคนเชิญหรือคนส่งได้ โดยสังเกตที่แขนนางกวักจะเริ่มแกว่ง และทิ่มลงดินสับกันทั้งสองข้าง เมื่อวิญญาณเข้าแล้วผู้ร่วมวงเล่นจะถามปัญหาต่างๆ ให้นางกวักทำนายทายทัก โดยใช้ปลายไม้คานเขียนเป็นตัวหนังสือบนพื้นทรายที่เตรียมไว้ และที่ไม่พลาดผู้สูงอายุได้ขอเลขใกล้กับวันหวยออก ผีนางกวักไปเขียนให้เป็นเลขสามหนึ่งห้ากับเลขแปดหนึ่ง บางคนก็เห็นเป็นเลขห้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ ทำเอาชาวบ้านต่างถูกอกถูกใจหัวเราะและตบมือ แต่ชาวบ้านจะเอาเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคในวันหวยออกนี้ สำเนาทองศรีรายงาน บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ในกวานพะเยาในค่ำคืนสุดท้ายยังคงคึกคัก มีนักท่องเที่ยวเดินทางมุ่งสู่ถนนชายกวานพะเยาเพื่อสาดน้ำเล่นสงกรานต์และยังคงปักหลักฉลองกับคอนเสิร์ตในงานแอตแลนติสพะเยาสงกรานต์เฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า ที่เวทีลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองริมกวานพะเยาเดี๋ยววันสุดท้ายของการจัดงานในช่วงค่ำมีคอนเสิร์ตส่งศิลปินชื่อดัง อย่างเช่นใบเตยอาสยามและศิลปินอื่นๆอีกมากมาย นักท่องเที่ยวต่างสนุกกับปาร์ตี้ไลน์ท่ามกลางละอองฝอยน้ำอย่างสนุกสนานพบกับการแสดงพลุกลางกวานพะเยาอย่างสุดอลังการ โดยบรรยากาศการปิดงานมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสเขตหนึ่งจังหวัดพะเยา นายอัคราคมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายรัฐพลนราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาร่วมงาน โดยทางนายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทำการถือหัวฉีดน้ำพ่นให้กับผู้มาร่วมงานสงกรานต์ด้วย สำหรับการจัดงานมหาสงกรานต์ในครั้งนี้ทางจังหวัดพะเยาได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อการกุศลจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ไทยให้กับชาวพะเยาและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวสงกรานต์ในกวานพะเยาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ ปัณวิทย์อยู่ดี รายงาน